ใครที่กำลังมองหาร้านรับกด game pass และกดผลถาวรเกม Blox Fruits King Legacy และเกมอื่นๆอีกมากมายนะผมต้องนี่เลยครับ ร้านโทโดโรกิช็อปนะครับ ร้านรับกด game pass และผลถาวรเกมต่างๆ เรทแปดนะครับผมตอบแชทเร็วนะครับผมเปิดตลอดเวลาด้วยนะครับผมก็เนี่ยครับรูปเรทเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงจอเลยนะผมและมีกิจกรรมแจกของด้วยนะครับผมอ่ารางวัลก็ตามนี้เลยนะผมแจกของแจกอะไรเยอะแยะนะผมมีขายรหัสไข่ตันก็มีนะครับผมก็ใครสนใจบริการไหนก็สามารถเข้าไปที่เพจได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป อ่ะโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม OVERCASTZ วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนนะครับผม ทำการโปรในมือถือนะครับผมก็ อ่าจำที่ผมอ่าทำโพสต์ถามไปในโหมดชุมชนนะครับผมก็อยากได้โปรโลกสามกันในมือถือนะครับผมผมก็จะมาทำให้ดูนะผมก็แนะนำดูคลิปให้จบนะครับผมไม่ใช่ว่าดูแป๊บๆแล้วก็ออกนะครับผมอ่ะแล้วมันจะทำไม่ได้นะผมก็อันดับแรกนะผมให้เราไปโหลดไฟล์นี้มานะผม อ่ะ มาตรงเดี๋ยวผมจะทิ้งผมอ่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมอ่ะ ลิงก์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับผมอ่ะ ให้โหลดตัวนี้มานะครับผม ดาวน์โหลดนะครับผม อ่ะ ก็นะผมบอกก่อนนะผมก็สมมติ ถ้าเรามีเกม Roblox นะครับในเครื่องนะผมให้เราทำการนะครับผมไปลบนะครับผมลบออกนะ ถอนการติดตั้งไปนะผมตกลง ลบออกนะผม โอเครอมันลบออก ลบยัง ตกลงนะผม อ่ะเหมือนจะบั๊กนะครับผม โอเคนะผม ถอนการติดตั้งแล้วนะผมตอนนี้ อ่ะ ยังไม่หายไป มันจะบั๊กนะผมน่าจะลบแล้วนะผม โอเคนะผมจากนั้นนะแล้วก็มารอโหลดไอ้ไฟล์ตัวนี้นะผม อ่ะ โอ้โหโหลดเร็วอยู่นะผม โอเคเสร็จแล้วนะผมก็ อ่าไปที่ตรง โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับผมอ่ะ โอเคเอ้ย กดตกลงก่อนนะครับผมตกลงตกลงนะครับผม อ่ากดตกลงเสร็จปุ๊บนะผมแล้วก็เข้าแอปนี้นะผมอ่ะ ZArchiver นะครับผมแล้วก็ทำการเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวจะก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะแอปนี้ไปที่ อ่าดาวน์โหลดนะครับผม และทำการติดตั้งนะครับผมอ่ะ นี้นะผม ติดตั้งไป ต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหมติดตั้งนะครับผม อ่ารอไปนะครับผม โอเคนะ เสร็จแล้วนะครับ กดเปิดไปนะครับผม อ่ากำลังเข้าเกมนะครับผม รอแป๊บนะครับผมก็ โอเคนะผม จากนั้นนะผมมันจะจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็กดอนุญาตนะครับผม อนุญาตเสร็จเราก็ทำการไปตรงหาแอป Roblox นะครับผมตรงนี้ หาแอป Roblox เจอละ กดเปิดนะครับผม กดเปิดไปนะครับผม อ่ะ จากนั้นนะผมเราก็ทำการออกนะครับผม แล้วก็ปัดทิ้งนะครับผม อ่ะ แล้วเข้าแอปใหม่นะ เข้า Roblox นะครับผม โอเค จากนั้นนะผมกด continue นะผม อ่า กด get key นะครับผม get key นะ get key ไป อ่า นะครับผม แล้วก็นี่นะ รอสามวินะครับผม อ่า โอเค โอเค กด go to key system สองนะครับผม อ่า กดเข้าไปนะครับผม อันนี้กด cancel นะครับผม อ่า นี่จะเป็นโฆษณานะครับผม แล้วก็อย่าไปโหลดนะครับผม อ่า กด go to key system สองใหม่นะ อ่า โอเคนะผม แล้วก็รอไป สอง หนึ่ง กด free access นะครับผม อ่า กดนี้ไป ก็รอ อ่า สามวิ สองวิ หนึ่งวิ ปุ๊บ ต่อไป continue อ่า จากนั้นนะครับผม แล้วก็กด ไม่ใช่กดดิ รอ รอแป๊บนะครับผม go to key อ่ะ กดไปนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นโฆษณานะครับผม แล้วก็ออกนะครับผม ออก ออก go to key system สองนะครับผม เอากดไม่ได้ โอเค ได้ละ ไปต่อนะครับผม โอเคครับ ได้คีย์จะเป็นอย่างเงี้ย กด retrieve key นะครับผม อ่า แต่มันนี่นะครับผม กลับไป อ่า ถ้ากด copy key อ่า เดี๋ยวผมจะสุโอ้โห โฆษณาเต็ม เฮ้ย อ่ะ นี่นะครับผม กด copy นะครับผม copy แล้วเอาไปใส่ในเกมนะครับผม โอเคนะครับผม อ่า ผมขออนุญาตลบนี้ก่อน แล้วก็วางนะครับผม กด submit นะครับผม โอเค ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเข้ารหัสแป๊บหนึ่งนะผมจะตัดไปเลยแล้วกัน นะผม จากนั้นนะผมก็ ผมจะ อ่า ทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะผม Discord คนทำสคริปต์นะผม อ่า ผมจะเอาไปเอาใน Dis เลยนะผม อ่า อาจจะเป็น Dis อันนี้นะครับผม อ่า ใน New Hub นะครับผม ก็ให้เรามาที่ช่องนี้นะครับผม แป๊บหนึ่ง ให้เรามาที่ช่อง อ่า สคริปต์นะครับผม สคริปต์ อ่า แล้วก็ ให้เราทำการไปหาเอาสคริปต์มานะครับผม อ่า สคริปต์ นี่นะครับผม โลกหนึ่ง หนึ่งถึงเจ็ดร้อยนะครับผม อ่ะ ทำการคัดลอกข้อความนะครับผม แล้วก็ให้เรานะครับผม ไปเข้าใน Google นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ให้เราเข้าไปเข้า Google นะครับผม อ่ะ เข้า Google ปุ๊บนะครับผม ก็ทำการ อ่า เอานี้ไปวางนะครับผม แล้วก็ลบไอ้พวกนี้ออกนะครับผม อ่า ให้เหลือแต่ page bin นะครับผม อ่า แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับผม จะเจอพวกนี้นะครับผม ให้เราทำการ copy นะครับผม อ่า ก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C นะครับผม ตามนี้นะทุกคน แล้วก็กลับเข้าเกมนะครับผม อ่า เข้าเกม เข้าเกมนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเข้า Blox Fruits กันเลยนะครับผม อ่า continue ไปนะครับผม ชิวๆ โอเค จากนั้นนะผมก็เข้า Blox Fruits นะครับผม เข้าไป ก็ถ้าแลกยังไงขออภัยด้วยนะครับ ทำในมือถือนะครับผม อ่ะ มือถือผมแลกนะทุกคน ขออภัยด้วย รอไปนะครับผม โอ้แหลกเลยแหละนะครับผม รอแป๊บนะทุกคน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ อ่า เข้าเกมมาแล้ว เราก็ทำการ เฮ้ย มีเผาด้วย กดไปที่ไอคอนตรงนี้นะผม จากนั้นนะผมไปที่ executor นะผม อ่า กดเข้าไป ตรง ตรงปุ่มเนี้ย executor นะผม แล้วก็ทำการวางนะผม อ่า อ่า แล้วก็วางที่เราคัดลอกมานะผม รอสักครู่นะครับผม ค้าง แป๊บนะทุกคน โอ้โห โอ้โห แหลกค้างทุกอย่าง แป๊บ ไม่รู้ทำไมมันขาวอย่างงี้นะ แป๊บหนึ่ง รีเซ็ตเลยแล้วกัน โอ้โห แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค หายบั๊กแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมมันขาวๆอย่างงี้ โอเค execute execute keyboard อ่า จะได้มาแล้วนะผม ประมาณนี้เป็นตัวนี้เลยนะผมก็ นะ ก็ไม่รู้ว่าจะขยับได้ไหมนะ เออ เหมือนมันขยับไม่ได้ด้วยนะผม อ่า อันนี้ปิดเปิดนะผม แล้วก็ อ่า ผมก็จะเปิด auto farm นะครับผม Open นะผม Auto Farm Input to name อันนี้ก็คือให้เลือกว่าเราจะใช้อะไรตี ผมก็จะใช้ Combat นะครับผม แล้วก็เขียน Combat นะครับผม ส่ง Open นี่นะผม มันก็จะถือ Combat นะครับผม อ่ะ ทุกคนก็ดูนะครับผม มันจะวาร์ปมาตีข้างบนอย่างนี้นะผม อ่ะ นี่นะผม เป็นประมาณนี้นะทุกคน ในมือถือนะทุกคน อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม สคริปต์ของโลกสามก็ผมจะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ก็ถามว่าต้องมาใช้มือกดเองเหรอ ไม่นะครับผม แล้วก็สามารถเอา auto click นะครับผมมาวางแล้วก็มาทำได้นะผม ใช้ auto click เอานะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ย เออ ใช้ได้ปกตินะในมือถือนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าโดนแบนไหมนะ ไม่รับประกันนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม